ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่เอามาวันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น skin ปืน เอ เค มังกรอย่างที่พี่ถืออยู่นะครับน้องๆแล้วก็สกาชมพูแล้วก็ เอ เอ็ม แปด ก็ยังมีนะครับน้องๆเออสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ยังไม่มี skin ปืนเล่นแล้วก็เพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับก็สามารถเข้ามาเอาโค้ดในช่องของพี่ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีอยู่แล้วนะครับก็เข้ามาเอาในโค้ดของพี่ได้หรือว่าเข้ามาเอาในช่องพี่ได้นะครับน้องๆแล้วก็เอาโค้ดไปใส่ในเกมนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่ไม่ได้แจกโค้ดอย่างเดียวด้วยนะครับพี่มาเล่นกิจกรรมหรือว่ามีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะกิจกรรมวันนี้นะครับน้องๆก็มีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับที่พี่บอกว่าโหวตได้นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับน้องๆแล้วก็วันเสาร์นะครับพี่จะยกตัวอย่างมาหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองน้องๆเนาะสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับก็น่าจะรู้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ลองเล่นดูนะครับน้องๆมันจะมีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองที่ให้โหวตนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ชอบหมายเลขหนึ่งหรือว่าหมายเลขสองนะครับก็โหวตได้ตามใจเลยเนาะก็วันนี้พี่จะยกตัวอย่างมาสองอันนะครับน้องว่า หมายเลขหนึ่งจะเป็นอะไรหมายเลขสอง
Chegou a hora,
จะเป็นอะไรก็รอติดตามได้นะครับน้องๆเออแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับน้องๆเผื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อัพลงไปเนาะเพราะว่าพี่อัพคลิปลงไปนะครับถ้าไม่ถ้าไม่กดกระดิ่งไว้นะครับมันจะไม่แจ้งเตือนเนาะแล้วก็ถ้าพี่แจกโค้ดนะครับน้องๆก็อาจจะพลาดไปเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่ไม่
solta o som.
Okay.
กดกระดิ่งไว้นะครับ มาน้องๆมาเข้าเรื่องกิจกรรมกันดีกว่าเนาะว่าวันนี้พี่จะแจกอะไรบ้างนะครับน้องหมายเลขหนึ่งจะเป็นอะไรหมายเลขสองจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างมาสองอันละกันนะครับน้องๆสำหรับวันเสาร์นี้นะครับก็คือจะให้โหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับน้องๆก็คือหมายเลขหนึ่งวันเสาร์นี้นะครับก็เป็นเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปร้านค้าแป๊บนึงนะครับน้องๆสำหรับหมายเลขหนึ่งวันเสาร์นี้นะครับน้องๆพี่ยกตัวอย่างมาแล้วนะครับก็คือมีคนโหวตมาเยอะมากนะครับกับตัวละครเอล็อกตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าไปตัวตรงตัวละครเอล็อกนะครับน้องๆก็เป็นตัวละครเอล็อกตัวนี้เนาะ
Tá sentindo a energia?
สำหรับน้องคนไหนนะครับที่ได้ตัวละครเอล็อกตัวนี้นะครับน้องเพียงแต่น้องนะครับคอมเมนต์หมายเลขหนึ่งหรือว่าบวกหนึ่งนะครับน้องๆอยู่ใต้คลิปพี่ได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากรู้ว่าหมายเลขสองเป็นอะไรหรอกพี่หมายเลขสองเป็นบัตรกาลีน่านะครับมูลค่าสองร้อยบาทนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่มีตัวละครเอล็อกอยู่แล้วนะครับแต่ไม่มีเพชรนะครับน้องก็โหวตหมายเลขสองเนาะแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่ไม่มีอะไรเลยนะครับก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับเพราะว่าหมายเลขหนึ่งเป็นตัวละครเอล็อกแล้วก็หมายเลขสองเป็นบัตรกาลีน่านะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับก็พี่ทำขึ้นมาเผื่อว่าแบบใครที่มีตัวละครเอล็อกอยู่แล้วนะครับก็โหวตหมายเลขสองนะครับสำหรับบัตรกาลีน่าเนาะน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มีตัวละครเอล็อกก็โหวตบัตรกาลีน่านะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีเพชรแต่ยังไม่มีตัวละครเอล็อกก็โหวตหมายเลขหนึ่งนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็สำหรับน้องคนไหนที่มีหมดสองอย่างแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับน้องก็โหวตช่วยคนอื่นนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ สำหรับหมายเลขไดสนะนะครับวันอาทิตย์รอรับของได้เลยนะครับน้องพี่จะแจกตอนเช้าเนาะก็รีบนะครับน้องก็คือกดกระดิ่งไว้เลยนะครับคลิปพี่แจ้งเตือนเมื่อไหร่ก็รีบเข้ามาเอาโค้ดได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับที่พี่จะมาแจกนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับน้องๆก็คือเรื่องบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับมีคนขอมาเยอะมากนะครับน้องๆว่าเฮ้ยพี่แจกบัตรเปลี่ยนชื่อหน่อยแจกบัตรเปลี่ยนชื่อหน่อยเดี๋ยวพี่จะทำการแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับน้องๆก็คือกติกามีอยู่ว่าให้น้องๆนะครับกด
Okay.
sub ให้พี่นะครับให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน sub นะครับน้องๆเออตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน sub นะครับเหลือแค่ สามพัน sub เองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับน้องๆถ้าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน sub เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเออส่วนว่าพี่จะแจกกี่บัตรอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะไปสรุปอีกทีนึงนะครับน้องๆแต่พี่แจกถ้าพี่แจกนะครับพี่จะแจกไม่ต่ำกว่าห้าบัตรหรือว่าสิบบัตรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ก็รีบกดติดตามหรือว่ากด sub ให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน sub เลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับงั้นเราไปดูในส่วนของกิจกรรมที่เข้ามาเซิร์ฟหลักหรือว่าที่มีการอัปเดตเข้ามาวันนี้กันบ้างนะครับน้องๆกิจกรรมที่เข้ามาวันนี้เนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเข้าไปหน้ากิจกรรมก่อนนะครับนี่นะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เป็นกิจกรรม skin ปืนหรือว่ากล่องปืนตัวนี้นะครับน้องเพียงแต่เรานะครับไปสังหารศัตรูนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นการสังหารสามครั้งเอ้ยไม่ใช่สามครั้งสิสังหารสามศัตรูหรือว่าสังหารสามคนนะครับน้องแล้วก็สังหารเจ็ดคนแล้วก็สังหารสามสิบห้าคนนะครับน้องไม่ใช่สามสิบห้าสิ สิบห้าคนแล้วก็ยี่สิบห้าคนแล้วก็หนึ่งครั้งหรือว่าหนึ่งสังหารนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะทำครบตามจำนวนที่เขาบอกนะครับก็จะได้รับกล่องปืนไปนะครับน้องมูลค่าสิบกล่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ได้ถาวรหรือว่าได้ จากกิจกรรมนี้นะครับว่าได้ถาวรนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์หรือว่ามาบอกพี่ได้นะครับว่าได้ถาวรจากกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามีคนได้ถาวรจริงๆด้วยนะครับนอกจากกิจกรรมแบบนี้เนาะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมต่อมานะครับน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องก็คือหมัดไวไฟลุกนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ไม่ใช่สายฟรีนะครับก็ไม่สามารถเล่นได้เนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมนั่นเองนะครับน้องก็เข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากันเลยทีเดียวนะครับน้องก็จับประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้หมัดไฟนะครับก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับน้องก็จับประมาณนี้เลยสำหรับใครที่เห็นแบบเขา stream เห็นเขาใส่หมัดไฟนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องกับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่หรือว่าเพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมตัวอื่นนะครับเดี๋ยวพี่ทำคลิปเข้ามาอีกคลิปนึงเนาะว่ามันมีกิจกรรมอะไรเข้าบ้างนะครับที่เข้ามาหรือว่ากำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องก็เป็นสถานะของปืนหรือว่า status ของปืนนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็มีการ nerf เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็มีการ buff แล้วก็มีการ nerf ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับว่า skin ตัวไหนถือการ nerf บ้างแล้วก็ skin ตัวไหนถือการ buff บ้างนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับก็เป็นของแต่งคานะครับน้องๆเขาจะลดรัศมีเนาะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็ถือว่าคาก็ drop ไปแล้วนะครับน้องๆตอนนี้แล้วก็ plasma gun ตัวนี้นะครับถือ buff มานะครับให้ยิงแรงขึ้นแล้วก็ การส่ายของปืนนะครับไม่ส่ายมากนะครับน้องก็คือมี skin เข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะทำการรายงานอีกทีนึงนะครับน้องแล้วก็ของแต่ง เอ็ม สิบสี่ นะครับน้องถึง nerf นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆแล้วก็ เอ็ม สิบสี่ นะครับไม่สามารถยิงรัวได้เหมือนเดิมแล้วนะครับก็คือเขาจะปรับลงหรือว่าปรับ nerf ลงเนาะให้แบบว่ายิงได้ทีละนัดแล้วก็ไม่รัวเท่าเดิมนะครับน้องๆจะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่มี skin ลั่นสองก็ไม่รัวเท่าไหร่นะครับน้องๆตามที่พี่ไปรีวิวมาหรือว่าตามที่พี่ไปลงเล่นมาเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ เอ็ม สิบสี่ หรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะครับที่ถึก nerf ไปนะครับน้องๆส่วนพี่เป็นสายคานะครับพี่ก็เสียใจกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับน้องๆเพราะว่าของแต่งทองคำคาของพี่นะครับถึก nerf ไปเยอะมากนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับพี่พี่ก็เสียใจนะครับเพราะว่าพี่เป็นสาย snipe นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องคนไหนที่เป็นสาย เอ็ม สิบสี่ หรือว่า เอ็ม สิบสี่ นะครับหรือว่าเป็นสายพาร์ทมานะครับก็เสียใจด้วยนะครับน้องๆก็ถึง nerf ไปเยอะมากเหมือนกันเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับที่อัปเดตเข้ามาหรือว่าปืนอะไรที่ถึง nerf แล้วก็ถึง buff มาใหม่นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ส่วนปืนอันอื่นนะครับก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับน้องๆเออ งั้นเรามาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะครับว่าวันนี้นะครับมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับน้องๆก็คืออันแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับก็เป็นชุดเจ้าทรายตัวนี้นะครับน้องก็มีมงกุฎด้วยนะครับแล้วก็อยู่ตรงเอวมันนะครับน้องๆมีนวมหรือว่านวมซกมวยด้วยนะครับน้องก็ถือว่าเท่กันเลยทีเดียวเนาะสำหรับชุดตัวนี้ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ได้แล้วนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับแล้วก็สำหรับน้องคนไหนที่อยากได้นะครับก็คอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะส่วนพี่พี่ว่ามันก็เท่อยู่นะแต่ว่าพี่ไม่ใช่สไตล์นี้นะครับน้องๆเออพี่ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นหมัดไฟตัวนี้นั่นเองนะครับน้องสำหรับน้องคนไหนนะครับที่อยากได้หมัดไฟหรือว่าอยากได้ชุดอะไรนะครับก็มาสุ่มตรงนี้ได้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องแล้วก็กระทะ skin รถแล้วก็ท่าทางในนี้ก็มีหมดนะครับก็ยังไม่เอาออกนะครับน้องในส่วนของสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเนาะน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถมาเลือกสุ่มได้นะครับกล่องหนึ่งอยู่ที่สิบเก้าเพชรเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็พี่ลืมไปเลยนะครับน้องยังเหลืออีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเพียงแต่น้องๆนะครับดูคลิปพี่นะครับให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน วิวนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการแจกตัวละครเอล็อกอีกหนึ่งตัวนะครับเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ไม่รวมกับกิจกรรมที่วันเสาร์ที่พี่จะแจกนะครับน้องๆก็คือตัวละครเอล็อกตัวนี้นะครับถ้าคลิปไหนนะครับถึง
Tá sentindo a energia?
หนึ่งหมื่นห้าพัน วิวนะครับพี่ก็จะทำการแจกหรือว่าสุ่มแจกนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ใครมีเพื่อนก็ดึงเพื่อนนะครับมาดูให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน วิวนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเออเดี๋ยวพี่มาสรุปกิจกรรมให้ดูทั้งหมดดีกว่านะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับที่พี่มาแจกนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนาะหมายเลขหนึ่งเป็นตัวละครเอล็อกแล้วก็หมายเลขสองเป็นบัตรกาลีน่านะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็เป็นกล่องปืนนะครับที่เข้ามาในหน้ากิจกรรมนะครับน้องๆก็สามารถไปสังหารศัตรูแล้วก็เอาไปมาแลกกับกล่องปืนเออสังหารศัตรูมาแลกกับกล่องปืนนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนที่สามนะครับก็เป็นในส่วนของชุดเนาะในที่ร้านค้านะครับก็สามารถมาสุ่มแล้วก็มาซื้อได้นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องๆก็อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้โค้ด skin ปืนนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เค มังกรสกาชมพูแล้วก็ เอ็ก แปด ก็ยังมีนะครับน้องๆก็อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับก็สามารถลงไปเอาได้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามาวันนี้เนาะก็มีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับแล้วก็ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆสำหรับสายฟรีนะครับที่เข้ามาหรือว่ากำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆส่วนวันไหนที่เข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะรีบทำการรายงานเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่ทำคลิปอีกคลิปนึงนะครับน้องๆก็คือจะรายงานล่วงหน้านั่นเองนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากรู้เนาะว่าสายฟรีต้องได้อะไรบ้างสายเติมต้องได้อะไรบ้างก็รอติดตามคลิปพี่นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่ดูคลิปพี่แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของพี่น้องน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับรอรับของได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ตัวละครเอล็อกแล้วก็บัตรกาลีน่านะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็มาสรุปกิจกรรมให้ดูนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเท่านี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับตอนเช้านะครับน้องเจอกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย
Chegou a hora.